สวัสดีครับ จากร้านกล้องวงจรปิดนะครับ CCTV มือหนึ่งราคาถูกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอปดูกล้องวงจรปิดนะครับ ที่เป็น Watashi phus v.2 นะครับ อันนี้เป็นแอปดูดูกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้จะมาคุยกันเรื่องของอดูย้อนหลังนะครับ วิธีดูย้อนหลังดูยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Watashi phus v.2 นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ พอจิ้มมานะครับ ให้เราดูหัวข้อคำว่าวิดีโอนะครับถ้าเราจะดูย้อนหลังให้เขาหัวข้อวิดีโอนะครับ จิ้มตรงวิดีโอนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ขวามือ ขวามือมุมข้างบนนะครับ ที่ว่าเป็นสามขีดนะครับ ให้จิ้มตรงนี้ลงมานะครับ พอจิ้มอ่าแล้วก็ให้อ่าเขาก็จะให้เราเลือกกล้องนะครับ เลือกกล้อง สมมติว่าผมเลือก เลิงนกทานะครับ ตรงนี้นะครับ เลือก ช่องหนึ่งนะครับ ช่องหนึ่งก็คือกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ แต่อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่ากล้องตัวไหนที่จับเหตุการณ์ได้นะครับ สมมติว่าเป็นกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ ผมเลือกกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มดูภาพย้อนหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นภาพนะครับ ดูย้อนหลังนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ เห็นแถบสีฟ้าๆไหมครับข้างล่างนะครับ อันนี้ให้เราเลื่อน อันนี้เป็นเวลานะครับ แถบสีฟ้านะครับ อ่า อันนี้เป็นเวลาที่เราเลือกนะครับ ที่ดูย้อนหลังนะครับ แล้วก็สามารถ ดูวันเดือนปีได้นะครับ ว่าเราจะดูวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นเห็นเห็นตรงนี้ไหมครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ทับศูนย์สาม อันนี้เป็นเดือนวันที่สองนะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นวันที่นะครับ ผมเลือกเป็นวันที่หนึ่งอ่ะสมมติเลือกเป็นวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ นะครับอ่าอ่าเห็นไหมครับ กล้องก็จะไปย้อนหลังเป็นวันที่หนึ่งนะครับ ช่วงเที่ยงคืนนะครับ ประมาณนั้นอ่าสมมุติว่าผมจะดูช่วงตีสองอ่ะผมเลื่อนนะครับ ปึ๊บมาตีสองพอดีนะครับ โอเค อันนี้คือเป็นวิธีดูย้อนหลังผ่านแอป Watashi phus v.2 นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดของ Watashi phus v.2 นะครับ แอปตัวนี้นะครับสามารถใช้ร่วมกับ ใช้ร่วมกับกล้องได้หลายยี่ห้อนะครับ อย่างเช่นต้าหัวก็ได้นะครับ ต้าหัว Watashi นะครับ พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ กดแชร์ กดถูกใจ ให้เป็นกำลังใจกับทางร้านด้วยนะครับ ร้านกล้องวงจรปิด CCTV มือหนึ่งราคาถูกนะครับ โอเคครับ ทางผมก็ขอจบ present เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ